เทศบาลตำบลเขตอุดมศักดิ์ครับ ครับผมและในขณะนี้ครับผมท่านประธานในพิธีก็ได้เดินทางมาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ผมขออนุญาตเข้าสู่พิธีเปิดโครงการนะครับคณะผู้บริหารสมาชิกสภาเทศบาลและหัวหน้าส่วนราชการตรีตำบลเขตอุดมศักดิ์ประธานในพิธีครับ ท่านสุภชัย คุณสำรวยเจริญสุขสมาชิกสภาครับ
ซึ่งสายตาถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการเรียนรู้ และพัฒนาทักษะความสามารถที่เจริญเติบโต มาลากุล ณ อยุธยา นายกเทศมนตรีตำบลเขตอุดมศักดิ์กล่าวให้โอวาท
ส่วนราชการ ท่านประธานศูนย์พัฒนาครอบครัวในชุมชน และแขกผู้มีเกียรตินะครับ ท่านคณะวิทยากรที่สำคัญก็คือผู้ที่เข้าร่วมโครงการทุกท่านครับที่ในปัจจุบัน เราใช้สื่ออิเล็กทรอนิกส์นะครับเข้ามามีบทบาทในชีวิตประจำวัน แต่สิ่งเหล่านี้ไม่ได้ส่งผลดี อย่างเดียวนะครับมันก็มีผลเสียตามมาด้วยนะครับ รวมถึงกิจกรรมต่างๆที่สำคัญต่อการพัฒนาในด้านต่างๆนะครับอย่างไรก็ตามนะครับการเรียนรู้วิธีการใช้งานอย่างถูกต้องก็ควรจะอยู่ในความดูแลของท่านผู้ปกครอง แล้วก็มีระยะเวลาในการใช้งานที่เหมาะสม ไม่เช่นนั้นก็อาจจะส่งผล ต่อตัวเยาวชนแล้วก็เพื่อเข้ารับการรักษาที่เหมาะสมได้รวมทั้งได้รับคำแนะนำซึ่งผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าการจัดโครงการในครั้งนี้ ก็จะช่วยให้เด็กและเยาวชนในชุมชน ได้
สามปีนะครับจบมาก็ไปรักษาโรคทางตาเพราะว่า คุณหมอเราก็รู้แล้วมันมีหมอโรคหลายด้านหมอสูหมอศัลยกรรมหมอผ่าตัดอะไรพวกนี้นะหมอเด็กเดี๋ยวเราเห็นว่าต่างจากร้านแว่นไหมร้านแว่นก็คือเขาเป็นช่างทำแว่นเขามีประสบการณ์ทางด้านทำแว่นตาให้นะครับแต่คุณหมอตาจะรักษาโรคตาให้ไปพฤติกรรมเด็กเปลี่ยนไป สมัยผมเด็กๆครับในมือถือมีความรู้เยอะแยะนะครับมันก็มีประโยชน์ด้วยนะครับแล้วก็มีโทษด้วย หลายๆคน ที่ผมประสบการณ์ที่ผ่านไปถูกเพื่อนล้อนะครับแล้วก็เสียความมั่นใจในการทำงาน ส่วนใหญ่เด็กที่มีภาวะตาเขตาเหล่นะครับ คนไข้กับผมเองบอกเลยว่า โตขึ้นมาก็จำกันได้ว่าข้างนึงชัดข้าง
ดูมือถือดูคอมให้น้อยลงนะ สายตาเราจะสั้นลงเดี๋ยวหน่อยโตขึ้นเราจะสั้นประมาณพันหนึ่งนะ
โอ้ไม่เจ็บลูกอย่าเพิ่งพูดอย่าเพิ่งพูดอยู่เฉยๆครับ อย่าเพิ่งพูดอะไรมองมองนิ่งๆมองนิ่งๆแป๊บนึงลูก ไม่ถนัดมั้ง มอง
ด้วยนะครับ
เห็นบ้านไหม มันจะไม่ถนัดหรือว่า ตัวหนึ่ง